สภาพเพิ่งตื่นแบบสดๆเลยจ้า เพิ่งตื่นเลยเหรอฮะถือกุญแจรถแต่เช้าเลยเหรอเนี่ยฮะ
ดู
หืม เฮ้ย ทำไมมันเละอย่างเงี้ย นี่รถ จี ที อะไร
โอ้
ป้าอุ้มเหรอ อืม เพิ่งตื่นขี้อ้อนมากนะครับผม เอา จี ที อาร์ เหรอ ดูดิใครทำพังเนี่ยฮะ
ดู
ใครทำพังเนี่ยฮะ
ดู
รถเนี่ยนี่ จี ที เลย จี ที ใครทำพัง ไทก้าทำพังใช่ไหม
ดู
ผมส่งอะไรอะฮะ ไปดูว่าพี่แก้วเขาเปิดกล่องอะไรอะไรมาส่ง อะไรมาส่งอะพี่แก้ว
ที่คั้นน้ำส้มแล้วก็
เอออ๋ออุปกรณ์ทำครัวของป๊ามาแล้วไปดูกันไปดูกันเร็วไป ไป ป้าอุ้มเหรอ ไม่เดินอ่ะ ฮะ ไม่เดินเหรอลูก เดินเองได้ไหม
ห้า
ไม่ได้เหรอ ไปดูไหมไปดูไหมอุปกรณ์คั้นน้ำส้มไหมไปดูไหม ป้าสั่งมาดีไหมไปดูไป ป๊าป๊าชื่อดีเจเพชร
จ้า
จ้านี่มาแล้วไหนพี่แก้วดูหน่อย โอ้อาไทก้าลงไปดูดิ อ่าให้พี่แก้วหยิบให้ดู อ่ะ ดูเนี่ยโอ้ มีอะไรบ้างลูก นี่ที่ทำไข่ดาวเหรอ นี่ที่คั้นน้ำส้ม นี่ คั้นน้ำส้ม อันนี้ที่ปอกเปลือกมะม่วงให้ไทก้า แกะมาเลยแกะมาเลยอันนี้ อันนี้ที่ลวก มาม่านะ ฮะ อ๋ออันนี้ตะแกรงเอาไว้ กองเศษขยะ นะ อืม